มันลงมาตำแหน่งเดิมกดลงมาตำแหน่งเดิมกดแล้วก็นับ12วิครับอันนี้ชนะขาด เรียบร้อยจบแล้วนะครับสำหรับการเทรดและเนี่ยคุณดูสถิติคุณดูที่ผมทำได้ดูนะดูการบวกตรงนี้นะคือไม่ได้ฟลุกถ้าเกิดฟลุกคือทำได้แค่ครั้งเดียวจริงป่ะแต่คุณดูนะครับผมบวกมากี่วันเห็นป่ะสังเกตเห็นป่ะบวกมากี่วันติดบวกมากี่วันติด สวัสดีครับผม Opor Shanagun นะครับวันนี้ผมมีอะไรที่แบบมันๆเจ๋งๆเป็นเทคนิคใหม่นะครับที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยก็ได้นะครับมันคือสเต็ปการเทรดทำกำไรใน Binary Option 12 วินาทีย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณฟังไม่ผิดอันนี้คือสไตล์การเทรดทำกำไรใน 12 วินาทีคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งเวอร์ป่ะวะ โม้ป่ะวะมันพนันหรือเปล่าวะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย1นาทีเนี่ยกูก็หัวใจจะวายอยู่แล้วนะครับ1นาทีก็เร็วเกินไปอยู่แล้วแต่อันนี้คือ12วินาทีมันเป็นยังไงมันทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเริ่มเลยนะครับ นี่อ่ะดูเลยเปิดมาครับคัดจังหวะคัดกราฟกันก่อนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าการทำกำไรใน12วินาทีตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะผมตั้งเอาไว้แล้วครับตั้งแบบจับเวลานะ12วินาที สเต็ปนี้นะครับใช้ได้แต่ในโบรก Pocket Option เท่านั้นและต้องเป็นคู่ OTC ด้วยนะครับคู่ปกติใช้ไม่ได้นะโบรก Pocket Option ทำได้นะครับแต่ว่าโบรกอื่นทำไม่ได้IQ Option ทำไม่ได้นะครับ Olymp Trade ทำไม่ได้แต่ Pocket Option ทำได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองสเต็ป12วิก็มาลองดูใน Pocket Option เลยนะครับกดไปแล้วนะครับ1ที่ เข้าที่ปลายไส้นะครับแล้วเรามาดูนับวิไปด้วยกันนะครับ คือตรงนี้ทำไมผมถึงกล้านะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันดูนะครับ3 2 1เรียบร้อยครับบวกไปแล้วกำไร คือผมจับประเด็นได้ว่าเกมนี้มันคือการชนะแค่จุดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งเข้าตำแหน่งเข้าคุณต้องดีจริงนะครับถ้าเกิดเข้าปุ้งสะท้อนเลยคุณนับ10วิคุณนับไม่กี่วินาทีคุณก็กำไรแล้วแต่ว่าตามเมื่อกี้นับ5วินาทีก็กำไรแล้วนับ6วิก็กำไรแล้วเก็ตปะครับ อันนี้คือทำไมถึงกล้าทำใช่ไหมเพราะว่าผมฝึกฝนมาดีแล้วผมมั่นใจในระบบเทรดแล้วผมรู้ว่าผมจะต้องกดออเดอร์ตรงไหนและที่สำคัญก็คือผมนั่งทำสถิติเลยว่าผมนั่งจับเวลานั่งกดแล้วจับเวลาเลยว่ามันระยะเวลาประมาณกี่วินาทีที่มันโดนแล้วมันจะขึ้นไปเป็นบวกนะครับก็เลยสรุปมาว่าเอ้ยเวลาที่มันพอเหมาะเนี่ยประมาณ12วินาทีคุณก็บวกแล้วลองดูนะครับเข้าอันนี้อีกหนึ่งทีนะ จับเวลาครับเนี่ยมา12วิมาดูกันว่าจะบวกไหม ลากขึ้นไปแบบนี้ครับเอ้ยมีลงลุ้น3 2 1วิสุดท้ายนะครับบวก <laughs> โอเคป่ะแต่วันนี้ครับคุณดูแล้วมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเฉียดฉิวเกินไปมันเสี่ยงเกินไปนะครับคุณไปประยุกต์ไปปรับใช้ได้นะครับบางคนที่ผมสอนไปนะในคอร์สเรียนนะครับ12วิเขาอาจจะไม่ชอบเขาไปปรับเป็น30วิได้ไหมก็ทำได้นะครับคือขอแค่ตำแหน่งเข้าที่ดียังไงคุณเข้าคุณก็บวกเก็ตป่ะอย่างน้อยๆมันก็แค่เท่าทุน อันนี้เข้าอีกหนึ่งรอบดูนะเนี่ยอันอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบเห็นป่ะใช้12วิคือเข้าตำแหน่งเดิมเลยเห็นป่ะเข้าตำแหน่งเดิมอ่ะมันลงมาตำแหน่งเดิมกดลงมาตำแหน่งเดิมกดแล้วก็นับ12วิครับอันนี้ชนะครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับสำหรับการเทรด Get ป่ะ และเนี่ยคุณดูสถิติคุณดูที่ผมทำได้ดูนะดูการบวกตรงนี้นะคือไม่ได้ฟลุกถ้าเกิดฟลุกคือทำได้แค่ครั้งเดียวจริงป่ะแต่คุณดูนะครับผมบวกมากี่วันเห็นป่ะสังเกตเห็นป่ะบวกมากี่วันติดบวกมากี่วันติด อ่ะแล้วมาดูปัจจุบันตอนนี้เลยดีกว่าทำได้มาเรื่อยๆนะครับ มาดูนะ เนี่ยครับดูเนี่ยอันนี้ปัจจุบันนะเนี่ยวันปัจจุบันเห็นป่ะวันที่13นี้นะ ดูนะครับผลงานวันนี้ครับวันนี้ผมก็เทรดไป กี่ไม้1 2 3 4 5 5ไม้นะครับมีชนะ 3 ครั้งนะครับ1 2 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็หยุดแสดงว่า step นี้มันใช้งานและมัน work มากๆนะครับแต่ที่สำคัญคุณต้องไปฝึกก่อนนะครับไปลองกดใน demo ดูก่อนว่าคุณรับได้ไหมคุณรู้สึกยังไงและที่สำคัญคือคุณต้องเข้าใจระบบเทรดแล้วว่าจุดเข้าที่มันคมๆคือตรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยคุณไม่อยากจะไปงมทางเองนะครับแนะนำเลยว่ามาเรียนกันเถอะเพราะว่ามันคุณทำแล้วคุณเกิดผลลัพธ์ขึ้นมาแบบนี้คุณหาเงินได้สบายๆแบบนี้นะครับมันเกิดจากการฝึกฝนที่ถูกวิธีเนาะมันไม่ใช่แค่เทคนิคอย่างเดียวแน่นอนนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเรื่องของสภาพจิตใจของคุณด้วยผมมีวิธีการ train วินัย train สภาพจิตใจ train การบริหารความเสี่ยงคือคุณจะเปลี่ยนนิสัยใหม่ในการเทรดไปเลยการเทรดไม่ใช่แค่เรื่องของจังหวะเข้าอย่างเดียวมันคือเรื่องของพฤติกรรมของนักเทรดด้วยนะครับถ้าวันนี้คุณเล่นแล้วคุณไม่สามารถหยุดได้คุณขาดวินัยวินัยคุณเสียคุณไม่สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนแน่นอนและวันนี้ผมเป็นแบบอย่างที่ให้คุณดูแล้วเห็นไหมครับว่า ผมสามารถเทรดและผมสามารถหยุดตัวเองได้และที่สำคัญการเทรดของผมมาทำให้ผมเนี่ยทำกำไรได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่องนะครับมันเลยใช้เป็นอาชีพได้สามารถทำมาหากินได้เลยในการเทรดแบบนี้นะครับโอเคใครที่สนใจนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนได้เลยนะครับชื่อว่าคอร์ส Binary Option in Action นะครับตอนนี้ยังดูแลและโฟกัสอยู่นะใครที่สนใจนะครับ ทักมาเรียนกันเถอะนะอย่าไปงมทางเองถ้างมทางเองคุณจะเสียค่าประสบการณ์แพงผม confirm เลยเจอกันในคอร์สเรียนนะครับสวัสดีครับ